เมื่อวันก่อนสั่งไม่ได้สั่งหรอก คนงานเขามาทำงานที่นี่แล้วก็เขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินไม่มีเงินจ่ายค่าห้องนะครับ เขาก็เลยขอ ขายเครื่องออกกำลังกายให้ เพราะว่าเขาเคยทำงานใน บริษัททำเครื่องออกกำลังกายขายนะครับเขาก็ ถามให้จะเป็นเครื่องยกดึงแบบนี้เลย นี่แบบข้างหลังแบบนี้เลย แต่ว่าจะเล็กกว่านี้มากนะครับ หลังจากที่เขามาถามขายให้นะครับ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็โอนเงินไป ให้เขา ตั้งแต่2วันก่อนนะครับ เขาก็บอกว่าตอนแรกนะบ่าย 2:30แล้วก็ผัดมาอีก5 โมงเย็น5 โมงเย็นก็ยังไม่เห็นจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเงียบหายไปเลยนะครับ ก็แสดงว่าโดนหลอกแล้ว คือโดนต้มเงินไปว่างั้นเถอะประมาณนี้นะครับ แต่มีบัตรประชาชนอยู่นะ มีบัตรประชาชนมีอะไรเก็บไว้อยู่นะครับ แต่บางทีมันก็ไม่อยากยุ่งยากอะไรมากมายเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ มันก็ถ้าเป็นคดีก็ไม่เท่าไหร่หรอก จ่ายไม่กี่บาทเขาก็ได้ออกแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือจะตามจับเขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ What happened? เขาคงหนีไปถึงไหนตอนไหนแล้ว ตอนนี้คงจับไม่ได้แล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไร ก็เป็นอุทาหรณ์ไป เขามาขอทำงานนะครับ ให้วันละ 400 บาท ก็นะกลับมาเรื่องเดิมก็ ถือว่าเป็นบทเรียนอีกหนึ่งบทเรียนนะครับ ที่เข้ามาในชีวิต ไม่โดนหลอกบ้างก็ไม่ฉลาดขึ้น นะครับ แต่ว่ามันก็หยามกันเกินไปนะ เราให้งานให้มายืมเงินผมก็ครั้งหนึ่งผมก็ให้ไป แต่ก็ยังไม่ได้คืนด้วย ที่ยืมไปก็หายไปเลยนะครับ เจอคนแบบนี้ก็แย่อยู่นะครับ แต่สำหรับผมนะ ถ้าเกิดว่าแย่แล้วก็ตัวเองไม่ คือรู้ตัวว่าแย่ แล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากเราไม่ได้แย่พูดถึงนิสัยนะ พูดถึงว่าสถานะทางการเงินมันแย่แล้วก็มาขอความช่วยเหลือ เราก็ยังพอจะช่วยได้อยู่ แต่ว่าอันนี้มาทำกันแบบนี้เลยมันก็ไม่ไหวนะ มันเสียความรู้สึก มันรู้สึกว่าตัวเองโง่ <laughs> โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก หลายครั้งนะ โดนอ่ะ กับคนอ่ะ ไม่เข็ดสักที โดนตลอด เฮ้ย Come. Oh, coming?
Mommy's coming.
Okay, come. Run.
What is that?
ฮะ
Jeremy! Give me back! Give me! Yes, beautiful.
You want to see that again?
Huh?
You can see it. My head Cheer Park is beautiful. What happened to your arm, Jonathan?
I got hurt, but the mosquito hurt me.
Really? That's bad. Too close, baby, too close. I found a love. เธอไม่ได้กดเลยนะหานี่เธอรู้ไหม
ฮะ
เธอไม่ได้กดเลยนะ
ตั้งแต่ตอนไหนไหมก็กดแล้วมันจะดับไง
มันดับ4 นาทีแล้วมันถูกครบ4 นาทีแล้ว
ตอนแรกเธอไม่กดทำไม
I play ping pong.
เธอไม่กด ก็กด
เขาจะกดตอนเขาออกจากยิมเขาว่าจะไม่เห็นไฟสีแดงเขาก็เลยสงสัย
Can you give me the thing, please?
Wait, I'm trying
ปิดแล้วปิดเกมแล้วเข้ามาปุ๊บกระจายเลย
I can get dinosaur tent.
กระจัดกระจายกันเลยทีเดียว เท กระจาด
I get a dinosaur
ต้อง สอนให้เก็บ
guy from your one.
ตอนนี้ยังไม่ได้ถูกสอนให้เก็บจริงๆสอนแล้วแหละมันไม่ฟัง
Ooh, yay!
นะ
โอ้มันเหนื่อย
มันเหนื่อยมันบอก
ให้เก็บ
เก็บไม่ได้เล่นก็พอแห้งแล้วเหนื่อย จอห์นตัน
Huh?
Clean up your toys. Pick up your toys, please.
เก็บ ของเก็บของ มาเก็บของ
I get calm.
เก็บของ
Keep calm.
เก็บของเล่น
To collect itself means
ฮะ
Your toys.
me toys.
What?
Pick up your toys.
Pick up your toys. Be fun.
มีคนไปแข่งรถอ่ะเขาออกไม่เป็นนี่ไงที่เขาบอกเธอนี่นี่เขาออกไม่เป็น ก็นี่ออกไม่ได้นี่เห็นไหมนี่ ออกไม่ได้
นี่ตัวนี้มานอนเฝ้า คนงาน อันนี้คือจ่าฝูงนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่